คลิปนี้เดี๋ยวเรามาแกะชมรีวิวงานจริงนะครับ เป็นเสื้อมหาวิทยาลัยตากสินนะครับผมนี่ ตัวนี้เลือกใช้เป็นผ้าโปโลนะครับบรรจุใส่ถุงซิปล็อกสวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นคอปกนะครับ มาในโทนสีขาวเขียวนะครับ เป็นเขียวมิ้นท์นะครับ อ่าก็มีเพิ่มกระเป๋าเข้ามานะครับ กระเป๋าสีขาวคลิปด้วยสีเขียวนะครับในตามคอนเซปต์ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ตรงกระเป๋าด้วยนะครับ แล้วก็เป็นข้อความพาดยาวลงมานะครับ THAKSINUNIVERSITY นะครับมหาลัยตากสินนะครับ ด้านหลังก็เป็น Modern Management นะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นชื่อคณะนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อผ้าตัวนี้ใช้เป็นผ้าโปโลนะครับอลองถ่ายให้เนื้อผ้าใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ก็ ลักษณะของผ้าก็จะดูเป็นทางการกว่านะครับผม ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ใส่สบายระบายอากาศดีกว่าผ้าโปโลทั่วไปนะครับผม เพื่อนๆท่านไหนนะครับ สนใจสั่งเสื้อโปโลเสื้อกลุ่มกิจกรรมหรือเสื้อคณะแบบนี้นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดทาง inbox เพจได้นะครับผม